ในส่วนของแผนผังนะครับ แผนผังเนี่ยคืออะไร แผนผังก็คือการจำลองภาพนะครับ โดยที่ย่อภาพหรือว่าขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เช่นยกตัวอย่างว่า ประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับ มันใหญ่มากเลย เราก็จะย่อให้มันเล็กลง เอามาเขียนลงในแผ่นกระดาษได้นะครับ ที่เรียกว่าเป็นแผนที่ใช่ไหม หรือภาพจริงๆเนี่ยมันเล็กมากใช่ไหมของจริงเล็กมาก เราสามารถขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพนั้นได้อย่างชัดเจน ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นแผนผังนะครับ ตัวที่คอยบ่งบอกว่าเราจะ ขยายขนาดเท่าไหร่ หรือเราจะย่อลงมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็คือมาตราส่วนนะครับ มาตราส่วนมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ถ้าเราเจอเนี่ยมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรนะครับต่อห้ากิโลเมตร หมายความว่าอะไร ความยาวในรูปนะในรูปเนี่ยมันหนึ่งเซนนะครับ แทนของจริงห้ากิโลเมตรนะครับ แทนของจริงห้ากิโลเมตรนะ ตรงนี้นะครับมาดูในกรณีที่หน่วยเหมือนกันและต่างกันนะครับ นักเรียนเห็นไหมตรงนี้หนึ่งต่อห้านะครับ อันนี้คือเขาไม่เขียนหน่วยเอาไว้ใช่ไหมเขาบอกว่าไม่มีหน่วยหมายถึงหน่วยเหมือนกัน เช่นหนึ่งต่อห้าเราอาจจะบอกว่าเป็นหนึ่งเมตร ต่ออะไรต่อห้าเมตรก็ได้นะครับ หน่วยต้องเหมือนกัน หรือว่าหนึ่งกิโลเมตรต่ออะไรต่อห้ากิโลเมตรนะครับ สรุปอีกครั้งนะ ถ้าเขาไม่เขียนหน่วยเนี่ยก็คือหน่วยจะต้องเหมือนกันนะครับ ถ้าหน่วยต่างกันเขาจะเขียนหน่วยกำกับเอาไว้นะครับ เช่นมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อห้ากิโลเมตรนะครับ เขาจะเขียนกำกับเอาไว้นะครับ แบบนี้